ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง TK Studio วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ที่ถือว่ามีชื่อเสียงและความโดดเด่นอย่างมากในโลกการบิน นั่นคือ Sikorsky S-92 เฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นในสหรัฐอเมริกา เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทั้งในภารกิจพลเรือน การขนส่งเจ้าหน้าที่สำคัญไปจนถึงภารกิจทางทหาร และในปี 2025 นี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากในการพูดถึงประสิทธิภาพ สมรรถนะและราคาของมันในปัจจุบัน Sikorsky S-92 ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Sikorsky Aircraft Corporation หนึ่งในผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก จุดเด่นของรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร ซึ่งทำให้มันถูกเลือกใช้อย่างกว้างขวางโดยรัฐบาล บริษัทเอกชนและองค์กรกู้ภัยหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงผู้โดยสาร VIP การสนับสนุนอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซในทะเล หรือแม้แต่การค้นหาและกู้ภัยในสถานการณ์ฉุกเฉิน หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Sikorsky S-92 เป็นที่นิยมก็คือห้องโดยสารที่กว้างขวางและออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย โดยสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากถึง 19 คนและยังสามารถปรับเปลี่ยนการจัดวางภายใน เพื่อตอบสนองภารกิจต่างๆ ได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือการเพิ่มพื้นที่สำหรับสัมภาระ นอกจากนี้ห้องโดยสารยังถูกออกแบบมาให้ลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือน เพื่อมอบประสบการณ์การบินที่ราบรื่นยิ่งขึ้น ในด้านประสิทธิภาพ Sikorsky S-92 ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟคู่ที่มีพลังสูง ทำให้สามารถบินได้อย่างมีเสถียรภาพทั้งในสภาพอากาศที่เลวร้ายและในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือราว 190 ไมล์ต่อชั่วโมง และมีระยะทางบินที่ประมาณ 999 กิโลเมตร ทำให้มันเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจที่ต้องเดินทางไกลโดยไม่จำเป็นต้องหยุดพักเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆ เมื่อพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ก็มีมาตรฐานสูงมาก มันถูกออกแบบให้มีระบบความปลอดภัยหลายชั้น ตั้งแต่ระบบควบคุมการบิน 4 แกนที่ช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำ ระบบไฟฟ้าและไฮดรอลิกที่มีการสำรอง และระบบป้องกันในกรณีฉุกเฉินรวมถึงการใช้วัสดุที่มีความทนทานสูงต่อการกระแทก สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ Sikorsky S-92 เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตลาด ในปี 2025 ราคาของ Sikorsky S-92 มีความแตกต่างขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและวัตถุประสงค์ในการใช้งาน สำหรับเวอร์ชันพื้นฐานราคาจะอยู่ที่ประมาณ 27-30 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,000 ล้านบาทไทยหากเป็นเวอร์ชันที่ติดตั้งอุปกรณ์พิเศษ เช่นสำหรับภารกิจ VIP หรือค้นหาและกู้ภัยราคาก็อาจสูงขึ้นไปจนถึง 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐความคุ้มค่าของราคานี้อยู่ที่การได้เฮลิคอปเตอร์ที่มีสมรรถนะสูง ปลอดภัยและใช้งานได้หลากหลาย ในภารกิจพลเรือนเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกใช้เป็นหลักในการขนส่งผู้โดยสารไปยังแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล เพราะมีพื้นที่กว้างและระบบความปลอดภัยที่เข้มงวด ส่วนในด้านการใช้งานทางการทหาร หลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาเองก็นำไปใช้ในภารกิจลำเลียง การค้นหาและช่วยเหลือรวมถึงการขนส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูง จุดแข็งของมันคือสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในทะเล สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีการบิน คงต้องชื่นชมระบบการบินอัตโนมัติและการนำทางที่ล้ำสมัยของ Sikorsky S-92 มันถูกติดตั้งด้วยระบบการบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างมั่นใจในทุกสภาวะ ระบบเรดาร์และอุปกรณ์ช่วยนำทางยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบินในที่ทัศนวิสัยต่ำหรือในสภาพอากาศเลวร้าย ทำให้การปฏิบัติการมีความต่อเนื่องและปลอดภัยยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้ Sikorsky S-92 ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องก็คือความสามารถในการอัปเกรดและบำรุงรักษา เครื่องรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้การซ่อมบำรุงทำได้ง่ายและรวดเร็ว ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวและเพิ่มความพร้อมในการปฏิบัติการ นี่คือเหตุผลที่องค์กรขนาดใหญ่และกองทัพหลายประเทศเลือกลงทุนในรุ่นนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่นในระดับเดียวกัน เช่น AgustaWestland AW101 หรือ Airbus H225 หลายคนมองว่า Sikorsky S-92 มีความสมดุลที่ดีระหว่างราคาความน่าเชื่อถือและความสะดวกสบายโดยเฉพาะหากพิจาร